คุณกำลังฟัง BU Station FM 107.25 MHz
เฮ้ย เลิกเรียนแล้วอ่ะ ไปต่อไหนกันดีวะ
โหแดกเหล้าดิ
ชนเว้ย เฮ้ย ชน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  เมากันเข้าไป นี่ก็เมาเหล้าเตะเพื่อน เมาเหล้าเตะเมีย เมาเหล้าเตะเด็ก เมาเหล้าเตะคนแก่ เมาเหล้า แล้วถ้าเปลี่ยนเหล้าเป็นอีกเหล้าล่ะ เหล้าเรียน
เฮ้ย เลิกเรียนแล้วปะ ติวกัน
งดเหล้าเข้าเรียน เหล้าทำให้เป็นตับแข็ง ลดหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดการแตกแยกและทะเลาะวิวาท
คณะละครมายาบางกอก ภูมิใจเสนอละครเรื่อง รักของแม่
รักของแม่ ในครอบครัวที่แสนอบอุ่น มีพ่อ แม่ ลูก ซึ่งวันนี้เป็นงานวันเกิดของลูกฝน ลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาทั้งสอง
แม่คะ วันนี้หนูมีความสุขจังเลย
ถ้าลูกมีความสุขแม่ก็ดีใจ แต่เออ สัญญาอะไรกับแม่สักอย่างหนึ่งได้ไหมฝน
ได้สิคะแม่ แม่จะให้สัญญาอะไรเหรอ
สัญญาว่าจะรักแม่ จะเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะ
ได้ค่ะแม่ หนูสัญญา หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังและต้องเสียใจเลยค่ะ
เอาทุกคนเค้กวันเกิดมาแล้ว สุขสันต์วันเกิดครบรอบ9 ขวบนะฝน
ขอบคุณค่ะพ่อ หนูรักพ่อที่สุดเลย
5 ปีต่อมา จากเด็กสาวที่น่ารัก ปัจจุบันเธอก็ได้เปลี่ยนไป
นี่ วันนี้โรงเรียนส่งผลการเรียนมานะ แกเรียนยังไง สอบตกไปตั้ง3วิชา
ก็มันยากอะแม่ หนูก็พยายามตั้งใจเรียนสุดๆแล้วนะ
ขอให้มันตั้งใจเรียนอย่างที่แกพูดก็แล้วกัน
เอาน่า
เฮ้ยเลิกเรียนแล้วว่ะไปไหนต่อดีไปบ้านเราป้าวันเนี้ยพ่อแม่เราอ่ะไปต่างจังหวัดไปปาร์ตี้กัน
เอาดิไปไปแต่ว่าชวนพี่แจ็คแฟนเราไปด้วยได้ปะ
เออเออก็ได้คนเยอะๆจะได้สนุก
DJSR.com.
เอ้าชนแก้ว มีความสุขจริงๆเลย
โอ้ยอยู่กับพวกเองแล้วมีความสุขว่ะไม่เหมือนอยู่บ้านเลยแม่ชอบห้ามนู่นห้ามนี่ตลอดเลยไม่สนุกเลยอะ
ถ้าเบื่อที่บ้านน่ะก็มาอยู่บ้านพี่ก็ได้นะ
โอ๊ยไม่ได้หรอกพี่แจ๊คแค่มาเที่ยวบ้านเพื่อนอะแม่ยังบ่นเลยถ้าหนูไปอยู่บ้านพี่นะหวังหนูอะโดนถล่มเละแน่
โอ้โห แล้วนี่จะกลับกี่โมงอ่ะนี่ก็ดึกแล้วนะเดี๋ยวแม่ก็เป็นห่วงหรอก
เออใช่เอ้ยแบมงั้นเรากลับก่อนนะ
โอเคโอเคงั้นพรุ่งนี้เจอกัน
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ขับรถกลับดีๆนะพี่แจ๊คบ๊ายบาย
ไปไหนมาฝน ทำไมกลับบ้านดึกขนาดนี้ แล้วนี่ใครมาส่ง แล้วนี่ไปกินเหล้ามาใช่ไหมเนี่ย แม่ส่งแกไปเรียนนะ ไม่ใช่มาทำตัวเหลวไหลแบบนี้
โอ๊ยแม่ จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยหนูโตแล้วนะแม่ไม่ต้องมายุ่งกับหนูมากได้ปะรำคาญอะแม่รู้ตัวบ้างป้าว่าตั้งแต่พ่อตายไปเมื่อ3 ปีที่แล้วอะแม่ไม่เคยสนใจหนูเลยนะเอาแต่ทำงานขออะไรก็ไม่เคยได้ไม่เหมือนตอนที่พ่ออยู่เลย
ก็ไม่ใช่ว่าพ่อแกตายเหรอ ฉันต้องทำงานหนักขึ้น ต้องหาเงินเลี้ยงแก ต้องส่งแกเรียนเนี่ย
แม่ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยแม่จะเก็บเงินไว้ใช้คนเดียวใช่ไหมหนูรู้นะ
นี่แกลืมที่แกสัญญากับแม่แล้วใช่ไหม
แม่อย่ามาไร้สาระได้ปะสัญญาเลยวู้
ถ้าอยู่ที่นี่ไม่มีความสุข ก็ไปอยู่ที่อื่นเลยไป
โอ๊ยก็ไม่ได้อยากจะอยู่หรอกที่เนี่ย บ้านก็น่าเบื่อเบื่อจะตายแล้วไปก็ได้ วู้ วู้วู้
ปีกกล้าขาแข็งแล้วสิ เราก็เลี้ยงได้แค่ตัวเนาะ เราบังคับความคิดเขาไม่ได้หรอก
เอ้าฝนนี่จะหอบเสื้อผ้าไปไหนเนี่ย
ตอนนี้ออกจากบ้านมาพอดีมีปัญหากับที่บ้านนิดหน่อยว่ะนี่ก็กะว่าจะไปอยู่กับพี่แจ็คก่อนแหละ
เอ้าแล้วแม่รู้ปะเนี่ย
แบมติ้งนิดนึงป่ะถ้าเกิดว่าแม่รู้จะเรียกว่าหนีออกจากบ้านไหมอุ้ย
เออเออเออแล้วแต่
เอองั้นเราไปก่อนนะพี่แจ็คมารับแล้ว
อ๋อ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 
เออบ๊ายบาย
โอเคโอเคแล้วเจอกัน
อืม
ณ บ้านแจ็ค
ฝนขึ้นไปบนห้องพี่ก่อนก็ได้นะกินข้าวมายังอ่ะ หรือว่าจะกินพี่ดี
พี่แจ๊งอะ พูดอะไรก็ไม่รู้อะเขินเนี่ย
เอานะนิดเดียวลอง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 
จะดีเหรอพี่เดี๋ยวแม่พี่ก็ไม่ได้ยินหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อะเปิดเพลงดังๆแค่เนี้ยก็ไม่มีใครได้ยินแล้ว
รักของแม่
โอ๊ย อึดอัด ใส่อะไรก็ไม่สวย ชุดไหนก็ไม่เด่น โหย นี่เธอไม่ได้เจอตั้งนาน ผอมลงไปเยอะเลยนะ มีเคล็ดลับอะไรลองบอกกันบ้างสิ
อ๋อ ฉันทานคาร์บิบ็อกพิงอาหารเสริมลดน้ำหนักสกัดจากสมุนไพรทั้งถั่วขาวผลส้มแขกชาเขียวและกระบองเพชรช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินกระชับสัดส่วนไม่ต้องอดอาหารเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเพียงแค่รับประทานวันละ1แคปซูลเท่านี้เธอก็จะมีหุ่นที่สวยเพรียวเป๊ะแบบฉันได้แล้วล่ะ
ว้าว จริงเหรอ ต้องรีบไปหาซื้อแล้ว
บล็อกหุ่นสวยอย่างมั่นใจต้องคาร์บิบ็อก
รักของแม่
แบม เห็นฝนบ้างไหมลูก แม่ทะเลาะกับฝนเมื่อวาน แล้วฝนก็หนีออกจากบ้านไป ตอนนี้แม่เป็นห่วงฝนมากเลย
เออเจอกันเมื่อวานอะค่ะแม่หลังเลิกเรียนแล้วก็แยกกันกลับก็ไม่เจออีกเลยอะค่ะเออแม่คะงั้นแค่นี้ก่อนนะพอดีแบบหนูติดธุระค่ะแม่สวัสดีค่ะ
อ๋อจ้า ถ้าเจอฝนบอกแม่ด้วยนะ แม่เป็นห่วงเขามากเลย
ขอโทษนะคะแม่หนูจำเป็นต้องทำจริงๆอะฝนขอไว้
2 เดือนต่อมา
พี่แจ๊ค ฝนมีอะไรจะบอกอ่ะ คือว่า เออ ฝนท้องอะพี่
ฮะ อย่ามาอำพี่นะฝน
เอาไม่เลยพี่ฝนคนนะไม่ใช่ผีฝนท้องจริง
เป็นไปไม่ได้อ่ะนี่แกไปท่องกับใครมา
ฝนก็อยู่แต่กับพี่ปะจะให้ฝนไปท้องกับใครอ่ะ
ไม่ไม่จริงอ่ะก็พี่บอกให้กินยาคุมแล้วไงแล้วนี่ได้กินบ้างไหมเนี่ย
ก็กินนะพี่แต่ก็ มันก็มีลืมกันบ้างอ่ะพี่
โอ้โห โอ้ยแล้วนี่จะทำยังไงดีเนี่ย ไปเอาเด็กออกเลยนะฝน
พี่แต่นี่มันลูกพี่นะ
แน่ใจเหรอว่าลูกของพี่อ่ะแกไปกับใครมาหรือเปล่า
ทำไมพี่พูดกับหมาอย่างนี้อ่ะพี่เลวจริงๆเลยนะ
เออกูมันเลวเลวแบบสามารถตบคนท้องอย่างมึงได้ด้วย
โอ๊ยพี่แจ๊คตัวฝนทำไมอ่ะนี่ฝนท้องอยู่นะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพี่แจ๊คหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่ตบฝนทำไมอะ
เว้ยมึงยินเว้ย
<laughs> แม่ฝนทนไม่ไหวแล้วอ่ะ พี่แจ๊กอะเดี๋ยวเขาก็ตบเดี๋ยวเขาก็ตีฝนตลอดเลยอะ เป็นแบบนี้มานานแล้วว่ะแบม พอเขาเมาทีไรเขาก็มาตีฝนตลอดเลยอะ ขนาดฝนท้องอยู่อะมันยังมาตบฝนเลยอะ
เอ้านี่แกท้องเหรอวะแล้วแกทนอยู่กับมันได้ยังไงวะ แล้วท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
2 เดือนแล้วแบม
แล้วแม่แกรู้ยังเนี่ย
ไม่อะฝนไม่กล้าบอกแม่หรอกแม่อย่าบอกแม่นะอย่าบอกนะฝนขอร้อง
แล้วนี่แกไม่คิดจะกลับบ้านเลยเหรอแกจะทนอยู่กับไอ้ผู้ชายเฮงซวยไปตลอดเลยเหรอวะแล้วลูกแกอะสักวันมันก็ต้องคลอดมา ฉันว่าแกอะควรบอกแม่นะเว้ย
ไม่เอาอะ แต่ฝนอะตัดสินใจแล้วเว้ยแบม ฝนอะจะไปทำแท้ง
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
มันก็
ฝนเอ้ยถ้าแกไม่บอกแม่นะเดี๋ยวฉันเนี่ยแหละจะบอกเอง
ป่านนี้ฝนจะเป็นยังไงบ้างนะ หายไปตั้ง2 เดือน ฮัลโหล
แม่คะหนูเจอฝนแล้วนะคะแม่ตอนนี้ฝนอยู่บ้านพี่แจ็คแฟนของฝนนะคะ
จริงเหรอลูก แล้วฝนเป็นยังไงบ้าง ฝนสบายดีใช่ไหมลูก
ค่ะฝนสบายดีค่ะแม่ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอแบม ฝนทำไม
คือว่า ตอนนี้ ฝนท้องอะค่ะแม่ท้องได้2 เดือนแล้วค่ะ
ฮะ จริงเหรอ โธ่ฝน ไม่น่าเลยอ้อ แล้วบ้านแฟนฝนอยู่ไหนอะ เดี๋ยวแม่จะลองไปรับฝนเอง
ค่ะงั้นแม่รีบมานะคะเพราะตอนนี้ฝนกำลังจะไปทำแท้งแล้วค่ะห้ามยังไงก็ห้ามไม่อยู่ค่ะแม่
ฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวแม่รีบไปเลย ฝน ฝน แม่มาแล้วลูก ฝนอยู่ที่นี่ใช่ไหมลูก
แม่คะฝนออกไปแล้วค่ะแม่เรารีบตามฝนไปเถอะค่ะแม่
ฝนได้มาถึงคลินิกทำแท้งเถื่อน แล้วก็ได้บ่นพึมพำกับตัวเอง
นี่เราจะทำจริงๆเหรอเนี่ย นี่ลูกเราเองนะฝน คิดถึงแม่จังเลย ตอนนี้ถ้าแม่อยู่ด้วยคงจะดีสินะ
คุณฝนเชิญพบคุณหมอค่ะ
อ่ะ ค่ะ
ฝน อย่าทำเลยนะลูก เชื่อแม่เถอะ อย่าทำ
แม่
เมื่อฝนเห็นหน้าแม่ของเธอ จึงวิ่งเข้าไปกอดทันทีด้วยความรู้สึกมากมาย ทั้งคิดถึง หวาดกลัว ไร้ที่พึ่ง หลั่งไหลออกมาจากสีหน้า แรงกอดที่เธอได้กอดแม่ของเธอ
ไม่เป็นไรนะฝน แม่อยู่นี่แล้ว กลับบ้านเรานะลูก ขนาดลูกแม่ยังเลี้ยงโตมาได้ขนาดนี้ นี่หลานของแม่ทั้งคน ทำไมแม่จะเลี้ยงไม่ได้ล่ะ
หนูขอโทษนะคะแม่ ฝนไม่น่าดื้อกับแม่เลย ไม่น่าหนีออกจากบ้านวันนั้นเลย ฝนขอโทษนะแม่ ฝนสัญญา ว่าต่อไปนี้ฝนจะไม่ดื้อกับแม่อีก และฝนรู้แล้วค่ะว่าคนที่รักฝนที่สุดคือแม่
ไม่เป็นไรลูก ไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูกหรอกนะ แต่คราวนี้ ฝนต้องทำสัญญาที่ฝนให้กับแม่ไว้ให้ได้นะ
ค่ะแม่
สุดท้ายฝนกับลูกของฝนก็ได้กลับมาอยู่บ้านอย่างมีความสุข ส่วนแจ็คแฟนของฝนหลังจากที่ได้ทำฝนท้อง เขาก็ทำผู้หญิงคนอื่นท้องอีกเช่นกัน จนสุดท้ายเขาก็โดนฟ้องถูกตำรวจจับในที่สุด ในข้อหาพรากผู้เยาว์ และคลินิกที่ฝนไปทำแท้ง ก็ต้องปิดตัวลง เพราะเนื่องจากเป็นคลินิกที่ผิดกฎหมาย หลังจากเรื่องร้ายๆผ่านไปฝนก็ได้อยู่กับแม่อย่างมีความสุข และหลานตัวน้อยๆก็ได้เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ดี เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เราตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ทำให้เกิดผลดี มีแต่ผลเสียที่ตามมาทั้งนั้น ก่อนที่เราจะพูดหรือตัดสินใจอะไร เราควรคิดให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะทำในสิ่งที่ผิดพลาดไป รักของแม่
คุณกำลังฟัง BU Station FM 107.25 MHz